สวัสดีค่ะทุกคน ปูพามาดูบอนสีนะคะที่ อยู่ข้าง ข้างบ้านนะคะที่ปลูกเอาไว้นะคะในแปลงนะคะ ก็ ในกระบะนี้นะคะอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะทุกคน ล็อตนี้นะคะก็ ขายไปได้แล้วนะคะจำนวนหนึ่งนะคะได้ทุนคืนหมดแล้วนะคะแล้วก็มีอยู่ในกระถางอีกนะคะในโรงเรือนนะคะแล้วก็มีตรงเนี้ยอีกนะคะอันนี้ก็คือกำไรหมดเลยนะคะหลายๆท่านนะคะคิดว่า ทำบอนสีเนี่ยราคาตกราคาลงนะคะจะไม่ได้ทุนคืนนะคะไม่จริงนะคะอันนี้ปูทำมาแค่ สี่เดือนห้าเดือนนะคะปู ตอนนั้นนะคะปูซื้อนะคะเราเราก็ไปหานะคะวิธีการของปูก็คือเราก็ไปหา แหล่งที่มันราคาถูกกว่านะคะแล้วเราก็มาปลูกนะคะอันนี้ของปูซื้อแบบเป็นหัวรวมมานะคะเป็นหัวรวมขนาดใหญ่ แล้วก็มีอยู่หลายๆหัวนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับผสมกันมานะคะแล้วปูก็มาผ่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 านะคะผ่าได้ประมาณ เอ่อเกือบสองร้อยชิ้นนะคะทุกคนแล้วทีเนี้ยปูขายเนี่ยปูขายต้นเดียวปูก็ได้ทุนคืนแล้วนะคะทุกคนคะนอกนั้นก็คือกำไรหมดเลยแล้วคือปูขายได้กำไรแล้วนะคะ เนี่ยค่ะต้นนี้ก็ออกลูกแล้วนะคะสีนี้มีเยอะมากแล้วก็ใบใหญ่มากนะคะสีแดงนะคะยังมีหงเหินนะคะ อ่ะหงสุวรรณนะคะตัวนี้หงสุวรรณนะคะตัวนั้นหงเหินนะคะหงสุวรรณหงเหินขายไปแล้วได้ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขายไปแล้วแล้วก็ได้ทุนคืนได้กำไรแล้วเรียบร้อยนะคะที่นี่นะคะหงเหินนะคะขายดีมากๆเลยค่ะทุกคน นะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ปูก็ซื้อมานะคะแล้วปูก็ผ่าได้ประมาณสี่ต้นนะคะปูขายไปแล้วต้นหนึ่งนะคะก็ได้ทุนคืนเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ราคาบอนที่ไทยนะคะตกนะคะก็รีบซื้อกันเอาไว้นะคะ ถ้าเราซื้อตอนนี้นะคะเราก็ยังสามารถขายได้อยู่นะคะประมาณอีกสัก สองสาม เดือนนะคะก็ขายได้นะคะเดี๋ยวไปดูในโรงเรือนกันค่ะ นี่คือบอนสีในโรงเรือนของปูนะคะก็จะเอาไว้เป็น ตั้งแม่พันธุ์นะคะก็จะมีสีชมพูนะคะมีหงเหินมีหงสุวรรณนะคะตัวนี้ยังกัดสีได้ไม่เต็มที่นะคะสีแดงนะคะ สีที่ ออสเตรเลียเนี่ยสีเขาจะยังไม่สวย เท่ากับเมืองไทยนะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยมีสวยๆเยอะเลยค่ะทุกคนน่าอิจฉามากๆนะคะ นี่ค่ะ ที่อยู่ในกระบะเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากเลยนะคะ เพราะว่าปูเอาน้ำใส่นะคะ พอเอาน้ำใส่นะคะ เขาจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็จะสวยด้วยนะคะ สวยกว่าที่อยู่ข้างนอกนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ปูจะเอาใส่กระถางไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้ปูก็ซื้อแบบเป็นเป็นแบบหัวแล้วก็ คละกันมานะคะ ปูก็ได้ต้นนี้มานะคะ ตอนที่เขาโชว์เขาไม่ได้โชว์ต้นนี้นะคะ ทุกคนที่เขาขายแบบเป็นหัวนะคะ เขาไม่ได้โชว์ต้นนี้ แต่ว่าโชคดีมากๆเลยค่ะที่ได้มานะคะ สวยนะคะเนี่ยพอกัดสีแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะยังกัดสีไม่เต็มนะคะ ปูไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ เป็นอะไรนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ที่จริงซื้อมาในราคาถูกมากๆนะคะ แล้วก็แค่ลูกเขาออกมาได้ประมาณ ห้าหก ต้นนะคะ ปูซื้อมาสองต้นก็มีอยู่ประมาณเกือบสิบต้นเลยนะคะ แล้วก็ออกลูกมาอีกค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ มีลูกอีกนะคะ ต้นนี้ออกลูกเก่งมากเลยค่ะ แล้วตอนซื้อมาเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ตอนนี้เป็นสีขาวนะคะ ก็ ใบเขาก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยปูก็ อาจจะขายนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้องรอให้เขากัดสีสวยๆนะคะ ถ้าเรารอนะคะ ถ้าเราไม่ใจร้อน ถ้าเราไม่รีบนะคะ แล้วรอให้เขาต้นใหญ่ๆนะคะ ทุกคนคะ ต้นใหญ่เนี่ย ขายเร็วมากๆเลยค่ะ แล้วก็ ไม่มีใครต่อด้วยนะคะ ไม่มีใครต่อราคาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปูก็ชอบที่จะขาย ต้นไม้ที่แบบฟอร์มเต็มกอ แล้วก็ต้นใหญ่ๆนะคะ ให้มันสวยๆไปเลยนะคะ ขายให้เขาแบบ สวยๆไปเลย ปูเคยขายนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ ประมาณหกใบนะคะ ลูกค้ามาถึงร้องว้าวเลยนะคะ เพราะว่าไปซื้อที่อื่นนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ แต่มีแค่สองใบ แล้วก็ไม่สวยด้วยนะคะ แล้วก็ต้นเล็กกว่าด้วยนะคะ เขาก็เลย อาชอบที่จะมาซื้อที่ปูนะคะ เพราะว่าเวลาปูขายปูขายแบบ ของที่แบบมีคุณภาพจริงๆนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วย ราคาถูกของของของทั่วเอ่อราคาถูกกว่าคนทั่วไปนะคะ แต่ว่าคุณภาพเราคับเลยนะคะ คับแก้วเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็มา โชว์นะคะ แล้วก็แนะนำวิธีไอเดียนะคะ ไอเดียการปลูกนะคะของปูให้กับพี่ๆได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ต้นนี้หงหงสุวรรณนะคะ รอให้เขา กัดสีก่อนนะคะ ถ้าเขากัดสีปุ๊บนะคะ ก็จะขายเลยนะคะ อันนี้เริ่มกัดสีแล้วค่ะ ใบล่าสุด แต่ว่าต้องรอว่าดูว่าเขาจะใบใหญ่แค่ไหนนะคะ ถ้าใบใหญ่เต็มที่ก็จำหน่ายเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ ก็คือเป็นพ่อราหูแม่ราหูนะคะ แต่ตัวที่เป็นพ่อ พ่อเอ่อ ชายชนแม่ชายชนเนี่ยปูคิดว่าเขาน่าจะตายหมดแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น ธิดาแม่กรองนะคะธิดาแม่กรองนี้ชุดที่สองนะคะ ก็คือผ่าหัวชุดแรกยังไม่ได้ขายเลยค่ะทุกคน เพราะว่า ชุดแรกปูผ่านะคะ แต่ชุดนี้ปูแคะแคะแคะลูกเขาออกนะคะ แคะลูกเขาออกเนี่ยจะโตไวมากๆนะคะ แต่ถ้าผ่าหัวเนี่ยก็คือธิดาแม่กลองนี่จะ ออกยากเหมือนกันนะคะ ก็คือโตโตยากนะคะ รุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกนู่นค่ะ ยังไม่โตเลยนะคะ ยังไม่โตเลย ต้องรอนะคะ กว่าจะได้ขายนะคะทุกคน กว่าจะได้จำหน่าย โอเคค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ